น้ำอยู่กับลุงไงก็ต้องไปด้วยกัน เออเอาดิ เฮ้ยไปสายแข็ง ไปสายแข็งเนี่ยมึงไปไหนอะนี่สายอ่อน ไปสายอ่อนนะ โอ้โอ้
เขาบอกให้มาทางนี้
เฮ้ยมันหาโมเมแล้วดูครับพี่น้องครับ
ผมสงสารเมียแก
ไปไปเลย ไปมาดูกลับหัวแล้วมึงดู ดูกลับหัวแล้ว กลับหัวแล้ว เอาครับเอาครับ มาครับ มาเลยมาเลย ไปเลยไม่ต้องกลัว โอ้ยเหี้ย